พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะปี 2521 เนื้อเกสร มาแนะนำนะครับ เพิ่งได้เช่ามานะครับ พระศิวลีองค์นี้นะครับ มีความสวยงามมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อออกเป็นเกสรเข้มนะครับ หรือเรียกว่า เนื้อน้ำตาลปี๊บและยังไม่พอหน้ายังแดงด้วยนะครับ เป็นเนื้อแบบโอ้โห เป็นศิวลีเขาเรียกหน้าแดงเลยนะครับ แล้วก็มีความหนาประมาณ6ถึง 7 มิลเลยนะครับ มีเส้นเดือยบังคับจำไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็น ยันโตนะนะครับหลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่จิมพีนะครับ องค์นี้ถือว่าครบฟอร์มเป็นพระระดับประกวดสบายๆเลยนะครับ แล้วก็บรรจุตะกรุดเงิน1ดอกนะครับ เผื่อแฟนเพจท่านใดมีพระหลวงพ่อโต๊ะนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปไปดูได้ตามไปที่ไลน์ด้านล่างนะครับ มาเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูครับ ว่าสวยเพียงใดนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อคราบผงเกสรถือว่าเต็มนะครับ แล้วก็หน้าเป็นหน้าแบบแดงๆเนื้อเกสรโซนเข้มอย่างนี้คือพระที่ดูง่ายดูคราบฝุ่นต่างๆ อย่างนี้คือพระธรรมชาติมากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับให้ดูด้านหลังนะครับ มีความคมลึกนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดือยนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ใต้ฐานนะครับ ดูตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดเงินแปลกตังนะครับ โอเค ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปไปดูได้ครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ